บ้านรักผ้าม่านดีไซน์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ มาทำบ้านตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าแอนติดผ้าม่านนะคะ แล้วก็วอลเปเปอร์เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของบ้านรักผ้าม่านนะคะ ภายในบ้านนะคะที่แอนได้เข้ามาติดตั้งผ้าม่านนะคะ ให้กับลูกค้า ลูกค้าก็จะเลือกเป็นผ้าม่านออกแนวสีเทานะคะ เป็นผ้าไม่มันเงานะคะ เป็นผ้าคัตตอน ส่วนแบบนะคะ ลูกค้าก็จะใช้เป็นจีบรางโชว์นะคะ ใช้สไตล์ของรางเป็นรางไทเทเนียมนะคะ ค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะสองจุดนะคะ ก็จะทำเป็นทึบโป่งนะคะ แยกกลาง ส่วนแบบและสเปคแบบเดียวกันเลยค่ะ จีบรางโชว์ค่ะ เป็นรางไทเทเนียม เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมผลงานนะคะ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันค่ะ ค่ะ แล้วก็มาชมผลงานนะคะ ห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ ก็แอนก็จะติดผ้าม่านให้ลูกค้านะคะ เป็นเฉดสีเดียวกันกับห้องโถงนะคะ ส่วนรูปแบบนะคะ ลูกค้าก็จะมีหลุมม่านนะคะ ลูกค้าก็จะใช้เป็นม่านจีบนะคะ แล้วก็แอนก็ได้มาติดวอลเปเปอร์นะคะ ในห้องให้ลูกค้า ซึ่งสีวอลเปเปอร์กับผ้าม่านก็จะลงตัวกันสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนทางด้านในห้องน้ำนะคะ แอนก็จะติดเป็นมูลี่ไม้ให้กับลูกค้านะคะ ก็ลงตัวและสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนทางนี้นะคะเราก็จะติดเป็นมูลี่ไม้ให้กับลูกค้านะคะ เป็นโฟมวูดซึ่งสามารถอยู่ในห้องน้ำได้ ส่วนใบนะคะก็จะเป็นใบ ห้าสิบ มิลค่ะ สไตล์นะคะก็จะเป็นสีครีมอ่อนนะคะ ก็จะลงตัวและสวยงามมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสองกันเลยนะคะ เพราะมีอีกหลายห้องที่แอนจะให้ชมค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ชั้นสองนะคะ ก็จะเริ่มต้นตรงทางเดินนะคะ ของชั้นสองก็จะติดเป็นมูลี่ไม้นะคะ ใบ ห้าสิบ มิลนะคะ ก็จะเป็นสีครีมเหมือนกันทั้งหลังนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแอนพาไปดูห้องอเนกประสงค์นะคะ ส่วนห้องอเนกประสงค์นะคะ เราก็จะได้มีการติดวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็เราทำเป็นม่านพับนะคะ ก็จะลงตัวแล้วสวยงามมากๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อห้อง master เลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ส่วนห้อง master นะคะ แอนก็จะติดทั้งผ้าม่านนะคะ แล้วก็วอลเปเปอร์ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ทั้งห้องเลยนะคะ ส่วนผ้าม่านนะคะ ทางออกระเบียงนะคะ แอนก็จะใช้เป็นทึบโป่งให้กับลูกค้านะคะ เป็นจีบรางโชว์นะคะ ส่วนสีผ้าม่านนะคะ ก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ เป็นผ้าคัตตอนนะคะลูกอ่าแล้วก็โซนฝั่งทางหัวเตียงนะคะ เราก็จะติดเป็นวอลเปเปอร์ให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ เป็นวอลเปเปอร์สีขาวนะคะ ส่วนผ้าม่านนะคะ ทางนี้เราก็จะติดเป็นม่านพับให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าตรงนี้ต้องวางเตียงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแอนพาไปดูในห้องน้ำนะคะ ส่วนในห้องน้ำนะคะ ลูกค้าก็จะใช้เป็นมู่ลี่ไม้นะคะ เป็นเฉดสีเดียวกันทั้งหลังเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นโถงทางเดินนะคะ ผนังโถงทางเดินนะคะแอนก็ได้ติดเป็นวอลเปเปอร์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะติดติดเป็นทางยาวมาเลยนะคะวอลเปเปอร์ ค่ะ ส่วนมุมทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ เป็นประตูออกระเบียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านเฉดสีเดียวกันนะคะ เป็นม่านจีบนะคะ แล้วก็มีหลุมม่านไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกัน ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะแอนก็ได้มีการติดวอลเปเปอร์นะคะ ส่วนวอลเปเปอร์นะคะก็จะมีลวดลายนะคะ เป็นดอกไม้สวยงามค่ะ แล้วก็ส่วนทางโซนหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ ก็จะเป็นม่านจีบนะคะ มีหลุมม่านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ส่วนทางผนังทางด้านนี้นะคะ หัวเตียงนะคะ ลูกค้าก็จะติดเป็นวอลเปเปอร์เหมือนกันค่ะ ในห้องนี้ก็ติดแทบทั้งห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นเฉดสีขาวนะคะ ก็จะมีความละมุนแล้วก็สวยงามค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นผ้าม่านเช่นเดียวกันนะคะ ทึบโปร่งค่ะ แล้วส่วนในห้องน้ำนะคะ ก็ จะเป็น มูลี่ไม้นะคะ ใบห้าสิบมิล ค่ะ ก็ถ้ายังไงแอนฝากผลงานของบ้านรักผ้าม่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ